BMW S1000RR นะครับ รถปี 2016 วิ่ง 17,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ปี 16 วิ่ง 17,000 วิ่งไม่เยอะเลยนะ แล้วของแต่งมาแบบจัดเต็มนะครับ กว่า 200,000 นะ กุญแจสำรองมีมาครบนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ยางกันเลยได้เป็น Super Corsa Pirelli นะครับ ลายสายฟ้า กันล้มล้อหลังนะครับ Motovation นะ มี Spoon ยกรถมาเรียบร้อยนะครับ ไฮไลท์เลยท่อ Akrapovic นะครับไทเทเนียม full system นะครับ ปลายคาร์บอนชุดนี้เป็นแสนนะ มีของเดิมให้ด้วย ไฟท้ายนะครับเป็น Vertex นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาดูคาร์บอนกันบ้างนะ มีบังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ ไล่มาจะมีครอบเฟรม Limburger คาร์บอนนะครับ กันล้มกลาง Motovation นะ สภาพ fairing สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีครีบคาร์บอนที่ fairing มาด้วย บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนนะครับ สวยๆเลย กันล้มล้อหน้า Motovation เช่นกัน ปั๊มเบรกดิสเบรกนะครับ จากค่าย Brembo นะ โช้คหน้า upside down นะครับ ดูหม้อน้ำสวยงามนะ มากากาศหม้อน้ำ Evotech บนล่างเต็มนะครับ ไล่มาที่ด้านบนมีอุดกระจก Lightech นะครับ ชิวหน้า Magic นะครับ Racing นะ และดูไฟหน้านะครับ ตัวฉลามหล่ออยู่แล้วนะครับ ตัวนี้หล่อตลอดกาล ไล่มาดูตัวรถฝั่งนี้กันนะครับ เนียนๆเลย fairing สวยๆ เช่นกันนะครับ quick shifter มีมาให้เรียบร้อยนะ swing arm สวยๆนะครับ โซ่สเตอร์พร้อมใช้งานเลยนี่ครับ ไฟท้ายนะ Vertex สวยงามเลย ครอบเบาะ BM มีมาเรียบร้อยมีเบาะเดิมให้ด้วยนะครับ เบาะสวยๆ ไม่มีขาดนะ มากะสีดำ Black Storm Metallic นะครับ แล้วก็ตัวโช้คนะครับเป็น sub tank นะตัวนี้ โช้คอัพหน้าไฟฟ้านะครับ แล้วรถวิ่งนะครับ 17,400 กว่าโลนะ วิ่งไม่เยอะนะครับ ปี 16 นะ สวยงามนะครับ มี cruise control มาให้เรียบร้อย ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับ ท่อฟูนี่มันเสียงเร้าใจดีจริงๆนะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานเลยนะ เราตั้งไว้ที่ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา BMW นะครับ S1000RR ตัวฉลามอยู่นะครับ คันนี้เนี่ยของแต่งร่วม 200,000 นะครับ มีของเดิมให้อีกลังหนึ่งนะ รถปี 16 วิ่ง 17,000 วิ่งไม่เยอะเลยนะครับ ใครหาอยู่อย่าพลาดนะ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ